เทรดสดกันที่จังหวัดนครนายก เราจะเทรดสดกัน 24 ชั่วโมง เวลานัดหมายวันที่ 29 6 โมงเช้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ไม่ได้แนะนำการลงทุนใด ๆ ทั้งสิ้น เป็นเพียงการแชร์ความรู้เท่านั้น การลงทุนมีความเสี่ยงสูง ผู้ลงทุนควรศึกษาให้ดีก่อนลงทุน
สวัสดีทุกคนนะครับ คนไทยที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะครับ อยู่ 200 ประเทศทั่วโลก พี่เฉินนัดหมายสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดก็ให้รีบเตรียมตัวนะครับสำหรับใครที่มีบัญชีเทรดอยู่แล้ว แล้วเทรดไม่มีกำไร 2 กลุ่มนะครับ ก็ให้ทักมาหาพี่เฉินนะครับ บัญชี 100,000 บาทขึ้นไปนะครับ วันที่ 29 สิงหาคม เราจะมีการประชุมและเทรดสดกันที่จังหวัดนครนายก 24 ชั่วโมงนะครับ เราจะเทรดสดกัน 24 ชั่วโมง เวลานัดหมายวันที่ 29 6 โมงเช้าไปเจอกันที่ถนนนครนายก ใครดูคลิปนี้แล้วให้ทักไลน์แอดมาหาพี่เฉิน เราจะทำการเทรดสดกันที่สถานที่ไม่บอกนะครับ สถานที่ยังไม่บอกเพราะว่าพี่เฉินเตรียมแผนการไว้แล้ว หลายคนต้องคิดแน่นอนเลยว่า ผมจะต้องไปเช่าโรงแรมในการเทรดแต่งตัวดูดี หรือไปเช่ารีสอร์ทเช่าหอประชุม เดี๋ยวเป็นความลับ เดี๋ยวจะไปเฉลยกันที่นครนายกสำหรับใครที่อยากจะไปนะครับ ก็สามารถที่จะทักไลน์แอดเข้ามาหาพี่เฉินก่อน เพื่อที่จะลงทะเบียน หรือมีเป้าหมายของชีวิต อยากจะร่ำรวยภายใน 2 ชั่วโมง 10 ล้านบาทหรือ 100 ล้านบาทก็สามารถทำได้ ส่วนใครที่ยังไม่เชื่อเปิดบัญชีไว้ก่อน แล้วเทรด demo ตามพี่เฉินในวันงาน ยังไม่ต้องใส่เงินจริงเข้าไป ใช้บัญชี demo เทรดตามไปก่อน แต่ก็จะมีค่าน้ำมันรถกับค่าเสียเวลา วันที่ 29 สิงหาคมนี้รู้สึกว่าจะตรงกับวันศุกร์เพราะว่าวันที่ 31 ตรงกับวันเกิดผมน่าจะต้องไปไหว้แม่หรือว่าไปกินข้าวกับครอบครัว น่าจะไม่ว่าง ตรงกับวันอาทิตย์และกราฟมันก็วิ่งไม่ค่อยดีด้วยวันเสาร์วันอาทิตย์นะวันศุกร์เนี่ยน่าจะโอเคเลยทั้งข่าวทั้งเหตุการณ์สุดสัปดาห์ผมว่ามันแน่นอนเทรดกัน 24 ชั่วโมงเลยให้มันได้เงินสัก 200 ล้านวันเดียวสัก 10 หรือ 20 บัญชี ก็มาร่วมงานกันเยอะๆผมอยากจะประชาสัมพันธ์ถ้าใครเห็นคลิปนี้เป็น FC พี่เฉินแล้วมีความเชื่อของ Body Slam หรือความไม่เชื่อว่าโม้อยากจะให้มาพิสูจน์ความจริงในงานวันที่ 29 สิงหาคม ชาวบ้านที่ดูคลิปนี้ในประเทศไทยนะในประเทศไทยก่อนแล้วมีความไม่เชื่อหรือเชื่ออยากจะพิสูจน์ความจริงเนี่ยนัดรวมตัวกันและเปิดบัญชีเทรด demo ไปด้วยกันในประเทศไทยนะสำหรับคนที่ไม่เชื่อยังไม่ต้องเอาเงินจริงใส่เข้าไปเอาเงิน demo ที่โบรกเขาให้มาประมาณ10,000 เหรียญใส่เข้าไปก่อนแล้วก็เทรดตามพี่เฉินว่ามันเรื่องจริงไหมที่ว่ามันมีกำไรทั้งวันเลยทั้งปีทั้งชาติเนี่ยเรื่องจริงไหมก็ประชาสัมพันธ์ไว้เพื่อใคร ว่างอยากจะมาเที่ยวนครนายก ผมก็จะเดินทางจากกรุงเทพไปที่นครนายกวันที่ 29 สนใจกันไหมวันศุกร์น่าจะตรงกับวันศุกร์ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นดีนะครับพอเราเทรดแล้วมีกำไรแล้วเราจะนำเงินบางส่วนไปทำบุญแถวๆนั้นนะครับยังไม่บอกนะว่าที่ไหนแต่บอกไว้ก่อนว่าแถวๆนั้นแหละแล้วก็เราก็จะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์เป็นที่ระทึกสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองว่าตอนนี้ลำบากพ่อป่วยแม่ป่วยอยากจะเอาเงินไปปลดหนี้ปลดสินที่มีอยู่แล้วลำบากบางคนก็ไปลงทุนเจ๊งเปิดร้านกับข้าวเจ๊งเปิดร้านอาหารเจ๊งเปิดอะไรล่ะคอนโดที่ดินแบ่งขายเจ๊งเจ๊งหมดทุกอย่างเนี่ยมาเจอกันในงานเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เฉินเนี่ยสามารถเทรดกู้หนี้ยืมสินให้กับคนที่เดือดร้อนได้จริงไหมปลดเปลื้องชีวิตด้วยอาชีพ full time trader จริงไหมมาพิสูจน์กันในงานติดต่อพี่เฉินเข้ามาหรือโทรหาพี่เฉินได้ทุกวันเพราะพี่เฉินว่างงานอยู่แล้วใครอยากจะมาพิสูจน์ฝีมือพี่เฉินมาได้เลยวันที่29สิงหาคมแต่ว่าช่วงเนี้ยให้เปิดบัญชีเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเดี๋ยวพอถึงวันงานเทรดจริงเข้ามีกำไรเราจะบอกว่ารู้งี้ใส่เงินจริงไปสักก็ดีแล้วจะได้กำไรไป 500,000 1 ล้าน 10 ล้านไม่น่าเลยเทรด demo เทรด demo เห็นไหมเนี่ยได้กำไร 500,000 ถอนไม่ได้เราจะเสียใจนะครับคบพี่เฉินได้ดีทุกคนผมการันตีปี 2568 ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วแชร์ออกไปไม่ต้องแชร์นะไม่ต้องแชร์เงียบๆไว้เงียบๆไว้คบพี่เฉินได้ดีทุกคนตามนั้นเจอกันที่นครนายกวันที่เท่าไหร่29 สิงหาคมพอวันที่31 สิงหาคมตอนแรกก็จะจัดงานกันมาตรงกับวันเกิดผมแต่นี้ผมคิดว่าผมให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่าเพราะว่าแม่ยังมีชีวิตอยู่ผมอยากจะให้แม่อวยพรวันเกิดแล้ววันที่1กันยายนเป็นต้นไปดึงเงินในอากาศด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเอามาเป็น10 20 ล้าน100 ล้านเหมือนเดิมใครอยากมีเงินเปิดบัญชีแล้วเทรด demo ดูก่อนว่าของจริงหรือของปลอมเราค่อยว่ากันอย่าเพิ่งคอมเมนต์โกหกหลอกลวงปลอมใจเย็นมีสตินิดนึงกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะมีช่องติดต่อพี่เฉินหรือ LINE แอดที่ขึ้นหน้าจอก็ทักเข้ามาแล้วก็เราก็มาเทรดกันผมจะเทรด24 ชั่วโมงเพื่อจะดูสมรรถนะร่างกายตัวเองไม่ใช่ดูฝีมือนะฝีมือมันมีอยู่แล้วแต่ว่าร่างกายจะไหวหรือเปล่าอาจจะต้องมีนักเทรดอีก 2-3 คนมาร่วมงานอาจจะให้ลาครูที่โรงเรียน <laughs> มาร่วมงานเทรดเดี๋ยวดูก่อนว่าครูจะอนุญาตเปล่าประมาณนั้นแล้วก็เจอกันในงานโอเคขอบคุณครับ
ใครดูคลิปนี้ให้กำลังใจพี่เฉินเล็กๆน้อยๆด้วยการพิมพ์คำว่าพี่เฉินเทรดเพื่อเมียใต้คลิปนี้พี่เฉินขอบคุณมากครับ
จุดประสงค์ในการทำซีรีส์การเทรด 1. ตั้งใจอยากทำเงินไดอารี่บันทึกความทรงจำให้กับลูก 2. เป็นเพื่อนร่วมทางและเป็นตัวอย่างกับคนรุ่นหลัง แสดงถึงความที่จริงไม่มีในห้องเรียน และตีแผ่เรื่องจริงในโลกของการลงทุน